สืออยู่มารับซองกับ
น้ำเพชรไม่มาน้ำเพชรยังเรียนอยู่อะ
เราโบนี่มาเลยมา
มาเก็ต
เอามาเกสไปได้รับซอง
รับตังค์ด้วยนะแล้วเปล่า
ใครเรียนหนังสืออยู่ ไอ้พวกนี้จบหมดแล้วนะ
มาเก็ตยกมือเร็วยกมือ
ใครเรียนหนังสืออยู่มารับซองได้เลย
กายไปเร็ว
มาเลยมาเลยมารับซองมาซองจะได้เรียนหนังสือเก่งๆจะได้มีความสุขนะครับเอาตรงนี้หน่อยแจกซองเลย แจกซองแล้ว มาเลยวันนี้เดี๋ยวจะไปเรียนแล้วเดี๋ยวจะเข้าโรงเรียนแล้วมา ถ่ายรูปหน่อย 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 คนนี้ เอาไป มาเลยเร็วๆ เอาใครเข้าออกค่ะเข้าออกเข้าออก เข้าออกมา ไอ้เรียนหนังสืออยู่นะเชิญเลยเชิญมา
เฮ้ยเมียขยับตัวหน่อย
ใครเรียนหนังสืออยู่มาเลย
เอาเดินไม่ได้ติด
ยังไม่เรียนก็ได้ไม่ยัง ไม่เรียนก็ได้เดี๋ยวต้องเรียนแล้วเนี่ยมาเรียนไว้เดี๋ยวขอให้มีความสุขนะครับ
ดารินได้แล้ว
มา มาเร็วน้องเจ
เจไม่มาเจอด
วันนี้ไปเรียนหนังสือนะโอเค เรียนหนังสือเก่งมาเกตได้ยัง
ได้แล้ว
มาเกตได้แล้วครบยัง ครบแล้ว
ดารินยังไม่ได้เลย
มีใครตกลงน้องแจได้แล้วนะโอเค
ดาลีนมันยังไม่เรียนดา
ได้ยัง
น้องเจสองซองอ่ะ
ลีนได้ปะ
ขอแจ้งหมดเลยเมเด็กก็ได
เจสอง้ซอง
อ้าวดาลีนอะไปให้ดาลีนมาเอา
มีลูกเลี้ยงอีกคนนึงเดี๋ยวเรียก
ใคร
เลี้ยงลูกมึงอะ
เลี้ยงไปวิ่งไปตรงครัวไปเอาดิ
ลูกมึงอยู่ไหน
ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงมาเรียกมาเรียกมาโอ้เรียกคนนี้มา
วิ่งไปตรงครัว
เอามารับซองเร็ว ไปรับซอง
มามา
นี่ไงนี่ไง
มามา มาหนูมา
ดาลีนมานี่เร็ว
มารับซองแล้วหนูมาเลย
เดินดุ่มๆไม่มองเลย
มาเร็วมาเร็ว
ดุ่มๆอยู่คนเดียว คนเดียวเหลือคนเดียว ขอบคุณค่ากันเร็ว
มาเลย
มาเก็ตได้ไหว้เปล่าได้ไหว้เปล่า
หนูชื่ออะไรนะหนูชื่ออะไรนะ ดาลินชื่อดาลินโอเค อาจารย์ โอเค แล้วก็อีกซองหนึ่งอีกซองฝากให้อ่างเปาลูกหยง ฝากให้เปาลูกหยงครับคนทำเรียนอยู่เหมือนกันโอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณนะครับ
อ้าวลูกฟังไม่ได้เลย
ก็เพลงต่อ
ไม่มาอดนะ